พยากรณ์ฝนสะสมราย สาม ชั่วโมงระหว่างเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่ายังมีฝนฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ในช่วงเย็นถึงค่ำ หลังเลิกงาน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา พื้นที่จะมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นทางตอนบนทวีวัฒนาดอนเมืองบางซื่อหลักสี่สายไหม ตกไม่ต่อเนื่องปริมาณยังอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ช่วงเช้าถึงบ่ายแดดดีท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมาก เมฆฝนจะเริ่มก่อตัวช่วงบ่ายถึงค่ำกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกไปทางตะวันออก ตามแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเริ่มกลับมาพัดปกคลุมในช่วงเย็นถึงกลางคืน เช้าถึงบ่ายยังเป็นลมทิศใต้จากอ่าวไทยพัดแทรกปกคลุมบางเวลา ข้อมูลนี้ใช้เป็นข้อมูลคาดการณ์ใช้เพื่อประกอบเป็นแนวทางในการเฝ้าระวัง ส่วนการติดตามกลุ่มฝนต้องติดตามด้วยภาพถ่ายดาวเทียม และเรดาร์ตรวจอากาศ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีค่ะ